สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 3 ตุลาคม 2022 กัน สำหรับยูโรนะครับ ไปดู Trade Setup เมื่อวันศุกร์นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้ Short Term Bias มันเป็น Neutral นะครับ แล้วก็ Weekly เนี่ย ยังเป็น One Time Framing Down อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะ only bullish มากไม่ได้ ถึงแม้ว่าเราจะเห็น bullish มา 2 วันก็ตาม พอเข้าสู่วันที่ 3 โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นวันศุกร์ โอกาสมันสูงอยู่แล้วนะครับ ที่ตลาดนั้นจะ balancing แล้วด้วยความที่ตลาดนั้นเทรดอยู่ใกล้ๆกับ good trade location สำหรับ seller นะครับ ที่นี่เส้นสีเหลืองคือขอบบนของ balancing area ที่เราคาดการไว้ว่ามันจะ balance นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อขึ้นมาสู่ balance high นั่นคือโอกาสที่ดีในการ short เพราะฉะนั้น short ที่ initial resistance zone stop loss หลังโซน target หลักคือ pre market support แล้วก็จบเทรดได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทรดได้ประมาณนี้ก็น่าจะได้ประมาณสัก 3R นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้เราเริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่า seller นั้นกลับเข้ามา active ที่ high ของวันที่ 23 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องจับตาดูเป็นพิเศษที่ area แถวนี้ระหว่าง initial resistance zone และ initial support ตราบใดที่ราคาติดอยู่ใต้ initial resistance ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้ มีโอกาสสูงขึ้นเรื่อยๆ ที่ seller จะกลับเข้ามา active นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไหร่ที่เริ่มเบรกลงไปใต้ initial support จะเป็นการ confirm ใน short term ว่า seller กลับเข้ามา control market นะครับ แล้วก็จะทำให้ตลาดนั้นน่าจะ balancing อยู่ในกรอบนี้ 6 วันนี้ต่อไป ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคาสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone ได้ จะทำให้ทั้ง short term และ intermediate time frame ก็คือ weekly time frame นั้นสถานการณ์เปลี่ยนไปด้วยนะครับ เพราะต้องไม่ลืมว่า last week high เราอยู่ที่ high ของวันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบรกได้ ก็จะเท่ากับว่า weekly one time framing down ซึ่งเป็น bearish pattern ใน weekly time frame นั้นจะต้องปรับนะครับจาก bearish กลายไปเป็น neutral เพราะฉะนั้นตลาดก็จะเข้าสู่ balancing phase ทั้งใน short term และใน time frame ระยะกลางก็คือ weekly time frame จะทำให้ตลาดนั้นเทรดยากมากขึ้น เพราะตลาดนั้นจะ balancing หรือว่าจะ sideway ซึ่งจะต้องทำให้กลยุทธ์ในการเทรดของเราปรับเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์เองก็คล้ายๆกันนะครับ มี trade setup เมื่อวันศุกร์คือการ short ที่ initial resistance zone นะครับ จะให้ดีวาง stop loss ไว้เหนือ balance high ก็คือประมาณสักกลางๆโซนนี้ก็ได้ จากนั้น target หลักคือ pre market support นะครับ โอเค กลับมาสู่วันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ นั่นก็คือ เมื่อราคานั้นขึ้นไปใกล้ๆกับ High ของวันที่ 23 เราเจอ seller กลับเข้ามา Active ทำให้ High ของวันศุกร์กลายเป็น last week high ด้วยนะครับ ซึ่งสถานการณ์คล้ายๆกับยูโร weekly time frame เดิมเคยเป็น one time framing down ก็คือ bearish pattern ถ้าหากว่าราคาสามารถ break initial resistance zone ของวันนี้ขึ้นไปได้ ก็จะทำให้ weekly ซึ่งเคยเป็น one time framing down อยู่ก็คือเป็น bearish pattern นะครับ จะต้องปรับจะต้องจบลง แล้วกลับไปสู่ balancing phase ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้ง weekly time frame และ short term time frame จะกลายเป็น neutral ทำให้เทรดยากมากขึ้นนะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามตราบใดที่ราคานั้นยังไม่เบรกขึ้นไปเหนือ initial resistance zone มีโอกาสที่ seller นะครับจะกลับเข้ามา active โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเริ่มเบรกลงไปใต้ initial support ซึ่งเป็น low ของวันก่อนหน้า ก็จะเป็นการ confirm นะครับใน short term ว่า seller กลับเข้ามา control market แล้วจากนั้นเนี่ยตลาดก็น่าจะเริ่มลงไปเคลียร์ poor structure ทั้งหลายที่ถูกทิ้งไว้ เริ่มต้นตั้งแต่ single print นะครับ 10166 ลงไปเลย ลงไปจนถึง naked VPOC นะครับ ซึ่งจะลงไปถึงสุดท้ายหรือไม่ต้องดูอีกทีนึงครับ เป็น day by day ไป โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือปอนด์ดอลลาร์โอเคสำหรับทองคำนะครับ trade setup ก็เหมือนกันเลย โอเคนะครับ นั่นก็คือการ short ที่ initial resistance zone ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็น balance high ใน short term นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ take profit ตอนที่ราคานั้นลงมาใกล้ๆกับ low of the day ที่เกิดขึ้นตอน overnight session นะครับ โอเค กลับมาวันนี้ short term bias ยังเป็น neutral อยู่นะครับ แล้ว weekly เนี่ยก็ยังเป็น one time framing down อยู่ เพราะฉะนั้นที่ initial resistance zone ก็จะเป็น area ที่สำคัญนะครับ เพราะตรงนั้นจะเป็น last week high ด้วย รวมถึงน่าจะเป็น 6 day balance high ตราบใดที่ยังติดอยู่ใต้ initial resistance มีโอกาสที่ seller จะกลับเข้ามา active นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่ามันเริ่มเบรกลงมาใต้ pre-market support และ initial support ก็จะ confirm ว่า seller กลับเข้ามา control market แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตลาดก็น่าจะลงมาเคลียร์ poor structure ด้านล่างได้ เริ่มต้นตั้งแต่ naked VPOC นะครับ แล้วก็เรียงลงไปเลยตั้งแต่ single print อันนี้ลงไปถึง naked VPOC ด้านล่าง แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าหากว่าสามารถเบรกเราโฮอยู่เหนือ initial resistance zone ได้ จะทำให้สถานการณ์เปลี่ยน weekly one time framing down จะจบ ตลาดกลับไปสู่ balancing phase ซึ่งจะทำให้การเทรดนั้นยากมากขึ้น เพราะมันมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะ balancing หรือว่า sideway นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือทองคำ ในขณะที่ดาวโจนส์นะครับ weakness อยู่ตัวเดียว Trade Setup ของเมื่อวันศุกร์นะครับ ก็คือการ short นั่นแหละ เพียงแต่ว่าการ short ต้องเกิดขึ้นตอนที่ราคานั้นขึ้นไป test HVN นะครับ เพราะว่าขึ้นไปรอบแรกถึงแม้จะทะลุ แต่ก็ขึ้นไปไม่ถึง initial resistance zone แล้วก็ back กลับเข้ามา จากนั้นกลับขึ้นไป test อีกรอบหนึ่งที่ HVN ไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย short ที่นี่ stop loss วางไว้เหนือ swing high นี่ก็ได้ แต่ถ้าจะดีกว่านั้นก็คือเอาไว้ที่โซน initial resistance zone นะครับเผื่อมันขึ้นไปถึง จากนั้นเราเริ่ม scale out ที่ yesterday VPOC และ pre-market support พอเข้าสู่ US session ตลาด pullback กลับขึ้นไป test area smaller time frame balance breakdown นะครับ แล้วก็ confluent กับ pre-market support ที่โดนเบรกกลายเป็น resistance short ที่นี่ จากนั้น target หลักนะครับก็คือที่ initial support เพราะการที่ตลาดนั้นลงมา test pre-market support นี้รอบที่ 2 โอกาสสูงมากที่มันจะเบรกนะครับ โอเค มาสู่วันนี้ Asia Session ปรากฏว่าตลาดนั้น break down ลงมาใต้ balancing 5 วันนี้แหละนะครับ เพราะฉะนั้น short term bias จะต้องปรับจาก neutral กลายเป็น bearish เอาไว้ก่อน ซึ่งตราบใดก็ตามที่ราคานั้นโฮอยู่ใต้ resistance zone นี้ 29106 ถึง 29154 โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าโฮใต้ initial resistance zone 28944 ถึง 28998 seller control market ใน short term นะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีสิทธิ์สูงที่ตลาดนั้นจะเบรกลงไปใต้ initial support ลงไปสู่ support zone ด้านล่างๆ แต่ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคาสามารถเบรกขึ้นไปเหนือ resistance zone นี้ได้ จะมีสิทธิ์สูงที่จะทำให้ตลาดกลายเป็น fail breakdown pattern ซึ่งเป็น bullish pattern เป้าหมายของ fail breakdown pattern ก็คือ HVN นะครับ ขึ้นไปจนถึง balance high ของ 5 วันนี้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ